ว่าสิสั่งให้อยู่ <laughs> แต่ว่าบ่ทันได้สั่ง ว่าสิถามก็ลืม มื้อคืนเลื่อนเบิ่งอยู่
ก็คือแบบแล้ว เพราะมันตะเก็บทำ
บ่ มื้อคืนเลื่อนเบิ่งอยู่แต่ว่าบ่ได้สั่ง ลืมถามว่าสิเอาตัวใดตัวใดจักตัวจั่งซี้
อ๋อ
บัดนี้ก็เลื่อน อั่น ไปเบิ่งกางเกงของเจ้าของร้านอีกร้านหนึ่ง กางเกงมันเบิดบาดนี้ก็เลยลืมไปเลย
บ่ได้ใส่ดอก
ก็เลยบ่ได้สั่งจักอย่าง
ก็เลยบ่ได้ใส่
เออ สิสั่งเดี๋ยวนี้ล่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เปี๊ยกลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาเอาพัสดุ
อันก้าวไปง่ายเนี่ยขอไปส่งเรื่อง
ของสำคัญ สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังมันเฮ็ดมักง่ายมักง่าย
แม่สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะลูกอันหัวลูกบอลเนี่ยก็ว่าสิเฮ็ดเอาเอง
อืม
ใส่ล่ะ
เข้างานจอบเฮ็ดประพันธ์เดี๋ยวเราขอไป
แม่นอยู่บ่
แม่แล้วบอกทำไมว่าจะทำเองแล้วก็
แม่น นี่คือตอน
หยังคือห่อมาแนวนี้
เอาแมว
ตาไม่ดี
หากินก่อนถุงดำขอเด้อเออ บ่ให้ก็สิเอา ได้
สาลีนี่หมู่บ้านก็มาไปแปดตอน
แม่หวาน เป็นยาเบียร์อีแป๋วข่อยจักมือเลยเด้อ
แล้วก็มีสาลีนี่อีก
หน้าคักอีหลีในคนมา
มันได้ยางเขามันอยู่ไหนถือจมมัดทุกคน จมหอดน้
ของพี่เออบ่ของพี่เออ
อิหยัง
เอาไปนำบ่เนาะ
อุ้ย บ่ ให้เพิ่นมาเอาเองล่ะ เดี๋ยวมันจะหาย
อิหยังนี่ อิหยัง
จักแหล้ว ไผสั่งมาซั้นน่ะ
ไม่รู้ซื้อสาลีนี่
ถือให้แหน่ เออ
ข่อยใส่สาลีนี่แล้วมาเอาบ่ขึ้นให้มันบ่ไปให้ข่อย บอกว่ามันตอนใหญ่อะนะ
เรามาดูว่าอะไรอยู่ข้างในกล่องนะครับ
ดิวโด
จักบาทนี่ ฮะ
พันหก
บ่ โอเค เดี๋ยวจะได้โอนให้ ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะครับผม อีกจักหน่อยนะครับ ประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงนิดๆนะครับ รถขบวนรถบัสเราก็จะออกเดินทางไปภูเขียวชัยภูมินะครับ
อยากอาบน้ำไม่สะหอน
ประมาณร้อยกิโลนะครับ พี่น้องมื้อนี้เดินทางไป บ้านหนองสองห้องตำบลผักปัง ภูเขียวชัยภูมิ แดดแบบร้อน บิ๊กซี เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเขียนหนามัน
บ่ ว่าอยู่คุ้มตามันคือเป็นหยังสั่นมีหอดคิวหือหือหือบิ๊กซีเซเว่นโลตัสเหลืออยู่ตัวเดียวมาสี่ตัวสามตัวน้องเซเว่นมอดมวยมรณาแล้วนะครับผมเหลือแต่บิ๊กซีตัวเดียวเอาคือบ่มีรูปพระเอกว่ะ
หน้าตาบ่พอหน้าตาดีไม่พอ
สภาพ บ่มันสิกบหมู่เพิ่นก็เลยบ่เอาใส่
เจ้าต้องโอนมาหมื่นหกได้นี่
หมื่นหกอิหยัง
ค่ะกระบอก
เออเดี๋ยวหาเงินอีกจักห้าเดือนก่อนจั่งสิพอหมื่นหกอีกเบิดปีพู้นละพู้นละปิดวงพู้นละปิดวงจั่งสิได้หมื่นหก
ปวด
เอาอิหยังหาอิหยัง
เปิด
นี่
แม่ดูโดดได้
เอาละครับผม มันคืออะไร
ขนาดเปิดพัสดุก็ยังมา
เอาผมให้แม่ทายว่ามันคืออิหยัง <laughs>
กล่องใส่ขน
นี่
บอกว่าให้ซื้อแต่ที่แรกก็บ่ซื้อตอนซื้อคือเก่าสรุปแล้ว
บ่ซื้อจั่งใดขนมุนไปหลายอันนะ
เอาตัว
มันเป็นสแตนเลสแม่นบ่นี่
ใช่ละชุดเขียว
ผมเอาขึ้นไปรถบัสล่ะ
จานคิดตันมาพักบาทนี่
ชาวว่าเลยเปีย
สอบประท่านกดขอบคุณไว้ละแม่ว่าถ้าปรับคิดตันใส่กดขอบคุณไว้ให้
โอ้ย หาเงินซื้อก่อน พู้นล่ะปิดวงพู้นล่ะจั่งสิได้ จั่งสิพอ นี่เด้ไผอยากได้อันนี้ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ
บับเบิ้ลบับเบิ้ล
นี่
อู้ยมีดก็ได้
มัดแกะยากว่าแม่นปอกทุเรียน <laughs> นี่ มาแล้ว คืออันใหญ่แท้วะ
เพราะว่ากับซ้ำนี่ว่าทุกคนนั่นล่ะ
ตอนเราเห็นเขาใส่ซ้ำนี่ได้ล่ะ
คิดตันหิวไปหิวมากซ้ำนี่ล่ะ
แต่ว่าอันนี้ต้องเอาไปขึ้นรถ
ของไม่โดมแห่งทอ
ต้องขึ้นรถ
เถื่อนทอสร้าง
พี่กุ้งไว้ เพราะว่ามันเอาใส่ลังบ่ได้
ของไม่โดมทอเฮือนทอซ่าน
หรือหรือใส่ได้อยู่วะ
ร่างเขียวยังใส่บ่ได้
ลังเขียวเต็ม แต่ชุดเต้นก็เต็มแล้วแหม
โอ้คือรถเจ้าของเนาะรถบัสน่ะ
เออ ขึ้นรถบัส นี่ มัน เอ้า มันเปิดได้ทั้งสองทางบ่
บ่ได้ล่ะ
เอ้า เปิดแนวใดนี่
เขาติดไว้
โอ้โห อ๋อ ยามนั้นก็หยอดทางขาลงบ่ แล้วก็ดึงขึ้น
ทางนั้นก็เปิดได้ เอาลงจั่งใด
เอาสิมาเปิดหยังหลายทาง โอเค รู้แล้ว ขนมันสิงะไงมันก็ต้องดึงออกทางใต้ เอาละครับผมนี่คือ แนวใส่ขนพุ่ม ขนสีขาวๆที่ว่าปักอยู่หัวมอนนะครับ ขนฟูๆใหญ่ๆคือก้อนเมฆ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ